ครับ step ที่ 5 นะครับ Good Skill นะครับ การต่อ Enphase Microinverter เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง Enphase Microinverter เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการลำเลียงแผงโซลาร์เซลล์นะครับขึ้นไปบนหลังคาครับผม ก็รถเครนที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะมี ขนาด 15 ตันนะครับ ก็จะทำการยกพาเลทโซลาร์เซลล์นะครับขึ้นไปบนหลังคา โดยน้ำหนักโดยรวมของพาเลทนะครับ ก็จะมีน้ำหนักโดยรวมประมาณ 750 กิโลกรัมครับสำหรับเครนที่เราเลือกใช้นะครับ จะต้องคำนึงถึงโหลดของกระเช้านะครับ แล้วก็โหลดของแรงเหวี่ยงนะครับ ไปยังพื้นที่ที่เราทำการติดตั้งครับผม ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการลำเลียงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นบนหลังคาครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการลำเลียงแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นบนหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมาดูขั้นตอนการต่อสายไฟจากตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาที่ตัว Enphase Microinverter นะครับ ก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีสายไฟอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือสายขั้วบวกแล้วก็สายขั้วลบนะครับ ก็จะต่อเข้ามาที่ตัว สาย connector ของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่สาย MC4 เลยนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ทำการเก็บสาย ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟต้องไม่มีการหย่อนลงบนหลังคานะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเก็บสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อสายตัวที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ากับตัว DC connector นะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับว่า สามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ โดยผมจะใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่สามารถใช้วัดค่าแรงดันของไฟฟ้าได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มทำการวัดเลยนะครับ ก็ตั้งค่าไปที่ วัดโวลต์มิเตอร์นะครับ วัดแรงดันไฟฟ้า ก่อนที่เราจะทำการยึดเข้ากับตัว mid clamp นะครับ มันจะมีอุปกรณ์นี้นะครับ ชื่ออุปกรณ์ ground clip นะครับทำหน้าที่ในการเชื่อมค่ากาวระหว่างแผงโซลาร์เซลล์กับราง และก็แผงโซลาร์เซลล์เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้เชื่อมถึงกันทั้งหมดนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการ จัดวางแผงโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Mid Clamp นะครับ ที่ใช้ ยึด รอยต่อระหว่างแผงโซลาร์เซลล์ทั้งสองแผงเข้าหากันนะครับผม ก็ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะสาธิตวิธีการติดตั้งตัว ท่อไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เราก็ ติดตั้งตัวคลิปล็อกนะครับ ตัวคลิปล็อกนี้เราก็ติดตั้งเหมือนกันกับตัว walkway เลยนะครับ ต่อไปก็ติดตั้งตัวราง C นะครับ เพื่อที่จะใช้ เป็นตัว ยึดเข้ากับตัวท่อไฟนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เราติดตั้งตัวแคมประกับท่อ IMC นะครับ วางตัวท่อ IMC ลงนะครับ ครับผม ก็อันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นท่อไฟนะครับที่ใช้สำหรับเดินสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไปยังตัวตู้PV Solar นะครับผมครับสำหรับจุดที่จะต้องทำการเดินท่อไฟนะครับ ในลักษณะโค้งงอนะครับ สามารถใช้ท่อเฟกกันน้ำแทนท่อ IMC ได้นะครับ แต่เราไม่แนะนำให้ใช้ท่อเฟกกันน้ำเดินทั้งระบบนะครับ เพราะว่าท่อเฟกกันน้ำนะครับ มีอายุการใช้งานสั้นกว่าท่อ IMC ซึ่งอาจจะมีผลทำให้สายไฟนะครับชำรุดเสียหายได้ครับ ครับผมก็ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัว Junction Box นะครับJunction Box ตัวนี้นะครับก็เป็นบล็อกกัลวาไนซ์นะครับเพื่อป้องกันสนิมแล้วก็จะมี ยางซีลนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็จะทำการเดินสายไฟมาพักสายไว้ที่ตัว Junction Box ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินสายเข้ามาที่ท่อ IMC นะครับ แล้วก็เดินสายไฟลงไปที่ตัวตู้ PV Solar ครับผมครับ ก่อนที่จะดึงสายไฟนะครับ เดินสายไปที่ตัวตู้โซล่าของเรานะครับ ครับ สายไฟที่ออกจากตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ จะเป็นสายไฟ AC แล้วนะครับ จะไม่มีสาย DC นะครับ ที่จะต่อเข้าตัว Junction Box ตัวนี้นะครับ ครับ งั้นก็เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าภายในตัว Junction Box ตัวนี้ครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสายไฟที่ออกมาจากตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เดินมาพร้อมกับสายกาวนะครับ พอเข้ามานี้ก็จะเจอตัวเคเบิลแกนนะครับ ที่ใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับ ยึดรัดสายไฟเข้ากับตัวกล่อง Junction Box นะครับ พอมาอยู่ภายใน Junction Box นะครับ ก็จะเป็นตัว terminal ตัวนี้นะครับ คอยเชื่อมต่อระหว่างสายของไมโครอินเวอร์เตอร์แล้วก็สายไฟที่วิ่งไปที่ตัวตู้โซล่านะครับ ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งตัวระบบน้ำนะครับ ก็อุปกรณ์เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีคลิปล็อกนะครับ แล้วก็จะมีรางซี มีแคมประกับท่อ MC ที่ใช้สำหรับยึดตัวท่อน้ำเข้ากับตัวรางซีนะครับ เดี๋ยววิธีการติดตั้งมาดูกันเลยนะครับ ว่าติดตั้งกันยังไง ก็ ทำการติดตั้งตัวคลิปล็อก แล้วก็ตัวรางซีนะครับ ยึดด้วยน็อตนะครับ จากนั้นนะครับเราก็วางตัวแคมประกับลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้น็อต ทำการยึดเหมือนเดิมนะครับ ก็ในจุดนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการติดตั้งตู้ไฟเพื่อที่จะทำการเซตระบบผ่านโปรแกรม Installer Toolkit